ทบ.เปิดเผยข้อมูลเหตุจ่าคลั่ง น่าจะเกิดความเครียดและก็ปัญหาสุขภาพไม่ได้เกี่ยวปมความขัดแย้ง กรณีจ่าคลั่งที่จังหวัดนครราชสีมานะครับทางทบ.เปิดเผยข้อมูลนะครับเหตุจ่าคลั่ง นะครับ น่าจะเกิดความเครียดและก็ปัญหาสุขภาพปมความขัดแย้งการทะเลาะกันนะครับอันนี้เป็นกรณีไหนนะฮะ โอ้น่าจะเป็นอีกกรณีหนึ่งนะครับซึ่งทางรองโฆษกทบ.เปิดเผย นะครับ เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยการยิงภายในกรมยุทธศึกษาทบ.นะครับเรื่องนี้อาจจะเกิดจากความเครียดและก็ปัญหาสุขภาพนะไม่ได้เกี่ยวกับความสัมพันธ์กับเหยื่อ รอทางเจ้าหน้าที่ตำรวจสรุปเหตุจูงใจนะครับยันทบ.พร้อมให้ความร่วมมือนะครับนี่ก็ต้องทบทวนนะครับ ความเครียดที่เกิดในค่ายทหารมันมีปัจจัยหลายเรื่อง ถ้ามันเกี่ยวข้องกับระบบการบริหารก็ต้องปรับเปลี่ยนนะครับจริงๆภาพยนตร์ของเกาหลีเรื่องจ่าคลั่งอะไรแบบนี้เนี่ยยิงกราดกันตายในค่ายทหารเนี่ยมีนะครับไม่ใช่ปัญหาที่เกิดเฉพาะประเทศไทยมันเป็นปัญหาเชิงระบบที่สะท้อนกันมาและต้องแก้ด้วย ทางพันเอกหญิงสิริจันทร์งาทอง ของ ทางโฆษกกองทัพบกนะครับชี้แจงถึงเหตุการณ์ยิงกันภายในกรมยุทธศึกษาทหารบกจนเป็นเหตุให้มีผู้เสียชีวิต นะครับบอกว่าขณะนี้ผู้ที่ก่อเหตุเนี่ยได้ถูกควบคุมตัวไว้ ในหน่วยต้นสังกัดแล้วแล้วก็มีสารวัตรทหารร่วมกับเจ้าหน้าที่ตำรวจสอบสวนหาสาเหตุ นะครับเหตุการณ์นี้เนี่ย ย้อนไปก็คือยิงเพื่อนร่วมงานตายไป2คนนะครับ ส่วนแรงจูงใจและมูลเหตุในการก่อเหตุเนี่ยให้การว่าอย่างไรนั้นทางโฆษกกองทัพบกเปิดเผย ว่าเรื่องสาเหตุอาจจะต้องใช้เวลา ในการมาเป็นองค์ประกอบ แล้วก็มีเรื่องของสภาพร่างกายจิตใจผู้ก่อเหตุร้ายรวมถึงปัจจัยอื่นๆทั้งนี้หน่วยต้นสังกัดนะครับให้ข้อมูลว่าอาจจะเกิดจากความเครียดและปัญหาสุขภาพมากกว่า นะครับแต่คนทั่วไปดูแล้วก็ยังไม่ค่อยเชื่อนะครับ ส่วนความสัมพันธ์ของผู้ก่อเหตุกับเหยื่อชี้แจงว่า หากดูจากพฤติกรรมการก่อเหตุมีลักษณะที่เจอใครก็ตามเนี่ยนะครับก็ยิงหมดไม่ได้มีลักษณะของการทะเลาะเบาะแว้ง ซึ่งก็อาจจะเป็นไปได้ มีปัญหาเรื่องสุขภาพทางด้านจิตใจของผู้ก่อเหตุมากกว่า นะครับทางพันเอกณรงค์พันธ์จิตแก้วแท้ผู้บัญชาการทหารบกได้สั่งการให้หน่วยต้นสังกัดดำเนินการเกี่ยวกับผู้บาดเจ็บให้ดูแลเต็มที่ส่วนผู้เสียชีวิตก็อำนวยความสะดวกต่างๆในเรื่องการจัดพิธีศพ รวมทั้ง เรื่องของคดีสถานที่เกิดเหตุทางเจ้าหน้าที่ตำรวจและเจ้าหน้าที่ทหารได้อยู่ระหว่างการรวบรวมข้อมูลหลักฐานและยืนยันว่าในส่วนของกองทัพบกนั้นจะให้ความร่วมมือกับเจ้าหน้าที่ตำรวจในการสืบสวนสอบสวนให้คลี่คลายข้อมูลต่างๆที่เป็นเหตุจูงใจ ในการก่อเหตุครั้งนี้นะครับ จริงๆแล้วเหตุการณ์ครั้งนี้เนี่ย นะครับเป็นเหตุการณ์ที่ น่าสลดใจ นะครับเหตุการณ์เกิดขึ้นที่ถนนเทิดดำริเขตดุสิตกทมนี่เองนะครับ ในวันเกิดเหตุเนี่ยเป็นทหารชั้นประทวนทราบชื่อต่อมาก็คือจ่าสิบเอก ยงยุทธมังกรกิมตำแหน่งเสมียนวิทยาลัยกองทัพบกอายุ 59 ปีพกพาอาวุธปืนไม่ทราบชนิดเข้ามาในหน่วยงาน แล้วก็ใช้อาวุธปืนยิงเจ้าหน้าที่ทหารซึ่งกำลังปฏิบัติงานอยู่ เป็นเหตุให้ทหารชั้นประทวน2รายเสียชีวิตนะครับ แล้วก็มีผู้ได้รับบาดเจ็บถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลมงกุฎเกล้านะครับพระมงกุฎเกล้า นะครับแล้วก็ทราบชื่อทีหลัง นะครับว่าผู้ก่อเหตุก็คือจ่าสิบเอกยงยุทธ นะครับก็ เป็นเรื่องที่ไม่มีใครอยากให้เกิดขึ้น นะครับไม่มีใครอยากให้เกิดขึ้นแต่ว่ามันก็เกิดซ้ำแล้วซ้ำเล่านะครับก็ต้องนำมาแก้ไขกัน
สนับสนุนโดย ปุ๋ยเคมีตราราชสีห์มงกุฎปุ๋ยคุณภาพดีคู่เกษตรกรไทย ผลิตโดยเกรียงไกรเคมีคอน สนใจติดต่อคุณเกรียงไกร 095 460 5580